ติโยมทั้งหลายมีมโนโนมพร้อมด้วยกายมาฟังบรรยายคำเทศนาด้วยจิตมุ่งหวังที่ในทางบุญเอื้ออนุกูลไกรพระศาสนา มีจิตในโภคา สระโภคาเป็นอมิตรบูชาพระตังนไทยครั้งนี้และท่านหันมาสร้างความดีมีน้ำใจที่ บริสุทธิ์สดใส จึงได้ชนะความตระหนี่ได้ สละปัจจัยของคุณโยมมา ถึงจะมีน้อยหรือมีมากขอ ให้ได้ฝากเอาไว้ในศาสนา เป็นเนื้อนาบุญ ของโยมที่มาเมื่อเรามวยชีวา จะติดตามไป ที่เรียกกันว่า อนุคา มินี ธนาคารนี้ไม่มีสูญหายมีผู้รักษาคอยท่าโยมไว้ทั้งโจรก็ไม่ อาจมาลักลองตกน้ำไม่ไหล ตกไฟ ไม่สูญเป็นเนื้อนาบุญ ของโยมทั้งพ้องในพระบาลี ยังมีรับรอง ให้โยมทั้งพ้องโปรดฟังต่อไปปุญญังโจเรหิ ทูหรังนี้บุญยังโจลัก ไม่ได้ปุญญังสุขขังยิจิตัง สังชัยคงสมความหมายขยังหิมา การทำบุญทานทรัพย์นั้นมีสูญเป็นเนื้อนาบุญ นำสุขมา การสะสมบุญ เป็นทุนภายหน้า องค์พระศาสดาท่านตรัสไว้มี มีทรัพย์นับแสนไม่แม้นทำบุญก็ทรัพย์นั้น ย่อมสูญด้วยภัยทั้งสี่เช่นอัคคีภัย ไฟไหม้ ก็มีข้อสองโจรที่เหลือเอาแต่ตัวสมบัติ วิบัตินี่กษัตริย์เวรคืนของเรา เป็นอื่นมันน่าปวดหัว อุทก กับภัยล้างไปหมดตัวคุณโยมทวนทั่วโปรดแจ้งคดีด้วยอาตมะเป็นโลกพระโคดมมีเจตนารมณ์ตนารมณ์มามาเทศวันนี้ชี้ช่องบอกเช่น ให้เห็นภัยสี่ดังต่อ ไปนี้จะเกิดเสียการ รัฐนี่เอาสมบัตินี่ไปฟัง ในพระศาสนา ให้เป็นแก่นสารและแบ่งทรัพย์สี่ส่วน ประมวลเท่ากันส่วนนี้ส่วนนั้น แต่พอ ทำเนา นี่ส่วนที่หนึ่งเก็บเอาไปฝังไว้ ที่สองนั้นใส ใช้นี้ คุณเก่าส่วนที่สามตั้งหากใส่ปากงูเห่าส่วนสี่ นั้นเล่าให้บุตรกู้ไป ที่เรียกกันว่า เอาทรัพย์ไปฟัง คือให้ก่อสร้าง กุศล นี่เอาไว้สร้างโบสถ์ วิหารก่อการอันใดทำทานก็ได้ บวชลูกก็ดีนี่แหละสมบัติเอ่ย เอ่ย นี่แหละสมบัติก็จึงจะไม่ วิบัติ ย่อมปราศจากก็อันตราย ทั้งสี่จึงเรียกกันว่าอนุคา มินีข้อสองใช้นี้ บุญคุณเก่าไปเพื่อไป บูชาพระบิดามารดอนที่เลี้ยงเรา มาก่อนลำบากยากหลายแสงแดดแผดเผาเพราะเราใช่ไหม ลำบากเพียงใด ลูกไม่เคยเห็นนะตักเตือนว่ากล่าวทุกเช้า ทุกเย็นเจ้าไปไหนมา แม่มองไม่เห็นอกตึงหน้าเต้นแม่อุตส่าห์ติดตามตัวเจ้ายังน้อยตีนเท่าฝ่าห้อยหัวย้อยไม่งามปากห้อยหัวเบี้ยวแม่เที่ยวคอยดึง ให้กลมให้กลึงคอยถูกคอยถามถนอมกล่อมเกลียงเลี้ยงเช้า เย็นค่ำป้อนข้าวป้อนน้ำให้ลูกกินนม ยกลูกใส่ตัก ก้มพักลงจูบพิสโชมโลมลูบ พอชื่นอารมณ์ ให้ลูกน้อยนอนแสนอ่อนระงมอุ้มแนบกินนมลูกก็อ่อน ไม่เอาบางทีก็ อมหัวนมแม่อยู่แถมมือทั้งคู่ยัง ตะกายเอา ทั้งขวนทั้งตีแถมยังฝีเท้า ถีบถีบเอา ออกมารดาความชั่วหนักเบา ที่เจ้าเช่าโฉดแม่ยังไม่โกรธกลับเรียกลูกจ้าคุณของใครเรา จะเท่ามารดาลูกได้ เงินมาต้องใช้หนี้เก่าไป เพื่อไป บูชา ใบบุญของท่านใครจะลืมคนนั้นกันเสียไม่ได้ ยามนอนมันนึก บันทึกใส่ใจ เคารพกราบไหว้ ทุกวี่ทุกวัน ถึงคราวอับจนเพราะกุศลเลี้ยงแม่ สัตว์ไร้พ่ายแพ้พ่อแม่ได้มั่นอย่าได้ลืมลง ซื่อตรงต่อท่านกราบไหว้ ทุกวัน จะเกิดมงคล ข้อสามตั้งหากใส่ปากน้องงูเห่า คือภรรยาเรา คือสามีเรา ผู้มั่งมีจนเนื้อความตอนนี้ฟังมีเล่ห์กล ชั่วดีปะปน กันอยู่อัดแอ ทำไมจึงว่าภรรยามันงูเห่า มาเปรียบความเข้า มันช่างแปลกแท้ ถ้าได้ มีอดี เป็นสีเหมือนแม่ ข้อสี่นั้นแล ให้บุตรเก็บไป นี่เมื่อลูก เมื่อลูกนี่ว่าเติบใหญ่ก็ต่อไปภายหน้า เราแก่ชราหากิน ไม่ไหวลูกไม่ลืมคนเราก็พึ่งลูกได้ชุบเลี้ยงกันไปตราบเท่า ลูกควัน วันนี้และนา สีกา ประสบนี่ที่ฉันหยิบโยก เอามาเทศกันทโยมจำได้กลับไปถึงบ้านเอาไปมัน วิจารณ์กันเถิดในใจ ทั้งหมดสี่อย่าง ที่ฉันอ้างมา องค์พระศาสดา ท่านตรัสนี่เขาไว้ ว่ามี บุญยิ่ง กว่าสิ่งใดใด ถ้าโยมจำได้นับเป็นว่าดีทางโลกก็งามทางธรรม ก็พร้อม ชื่อเสียง ก้องหอมทั้งโลกหน้าโลกนี้เมื่อสิ้นชีพลง ยังฝากความดีถ้าบาปหมดบุญมีจะได้ไปอยู่ วิมานเออ เออเออ